ครับผมวันนี้เพิ่นมาเก็บเห็ดครับผม เห็ดน้ำหมากอยู่ อยู่สวนครับ ในสวนในไร่เจ้าของนี่แหละครับ ผม ลงเสือไว้นะครับ ในต้นยางหน้านะครับปลูกไว้สามปีนี่ครับ ของไร่เพิ่นมาเก็บนะครับมันนี่สีแกงใส่ หน่อไม้นะครับได้เลยครับนี่ไม่ได้ดอกงามๆครับ อ่าหนุ่มครับฝน ห่างในจักสามสี่หมื่นนี่เพิ่นก็จะเกิดขึ้นเต็มนะครับ อ่า มันอยู่ใต้เขาเนี่ยเก็บได้เบิดเลยคุณ ใต้เขาใต้เขาแม่นะ อืมได้เลยนะเออ ได้เลยตอนนั้นกำลังแกงแสบเอายังเก็บมาให้เบิดเลยหน่อยๆเล็กเนี่ย เอามาเลยจอสองอันเนี่ย เอามาโหลดเอามาให้เบิดเลยนะ แกงแสบพอดีแหละซ้ำนะระวังหัวเด้อถือน้ำเด้ นี่ครับดอกงามๆครับ เห็นบ่ ข้างหลังคุณเป็นยังไงข้างหลัง ดอกผมนี่ปลาผมไหม มาเลย มันสิล่ามไปในหากมันนะครับ ของต้นยางนา ซ้ำนี่กำลังแกงแสบแล้วครับ นี่ข้างหน้าเนี่ยนี่ตอนนั้นกำลังงามอยู่นะนี่หน่อยนะจุ่มนะ หลอดเอาดีกว่ามันติดอันนี้ อันตรายเลย ครับได้แกงใหญ่หนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ธรรมชาติแบบ บ่ต้องไปเก็บในป่าครับผมอยู่ในสวนในให้เจ้าของนี่แหละครับ ที่สองสองดอกพี่ดิ พี่ดิสองดอกข้างหน้าพี่ งามงาม อันนี้บ่ เปิดลองเบิ้ง นี่ครับข้างในครับ มันอาศัยความชื้นของใบไม้นะครับ ความชื้นของ งายางนา ครับที่ปกคลุมดินไว้นะครับ นี่ต้นยางนาครับ นี่ครับนี่ อันนี้ครับใกล้ครับ ต้นนะครับ นี่ต้นนาเลย โอ้ยแกงหมอใหญ่เลยครับผม ใส่เงาครับดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งกำลังงามครับ ดอกตูมนี่กำลังงามเลย นะครับ เอาเลยตอนนั้น ครับคือสีนี่ซ้ำนี่แหละครับผม นี่นี่ครับนี่เด็กตัวนี้มันหน่อยเนาะ มันมันเหี่ยวแล้วเพราะว่าฝนบ่ตกใช่มัน อ่าโอเคครับผม นะจะได้แกงหนึ่งพอดี อ่า มันจะย่างกลับแล้วครับผม ไปแล้วครับ จะไปแกงใส่หน่อใหม่นะครับเด้อ ไปสำนีก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีดีๆสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม เดี๋ยวอยู่บ่ <laughs> ยังอีกอยู่ครับ <laughs> ตัวท่านแล้วครับ คือสิเวิร์ดแล้วเนาะวันนี้เนาะอ่า แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ